พระเยโฮวาห์และพระเยซูทรงมีพระนามเหมือนกันว่าเราเป็น ในอพยพบทที่3ข้อ14ตอนที่โมเสสอยากจะทราบพระนามของพระเจ้าว่า เขาควรไปบอกชนชาติอิสราเอลว่าพระเจ้าทรงมีพระนามว่าอะไร ในอพยพบทที่3ข้อ14พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น แล้วพระองค์ตรัสว่าเจ้าจงไปบอกชนชาติอิสราเอลว่าเราเป็น ได้ทรงใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านทั้งหลาย คำว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็นนั้นภาษาอังกฤษคือ I am that I am นะครับเพราะพระเจ้านั้นตรัส พระนามของพระองค์เองว่าเราเป็นนั่นคือพระองค์นั้นทรงเป็นอยู่ ไม่มีอดีตสำหรับพระองค์ไม่มีอนาคตสำหรับพระองค์ เพราะสำหรับพระองค์นั้นกาลเวลานั้น เป็นเหมือนปัจจุบันสำหรับพระองค์เหมือนกันหมด เพราะพระองค์นั้นทรงพระชนอยู่มาตั้งแต่อดีตกาลนิรันดร์ไม่มีการเริ่มต้น และไปถึงอนาคตนิรันดร์ด้วยคือไม่มีจุดจบ ดังนั้นนะครับเราเห็นว่า สำหรับพระเจ้านั้นพระองค์คือ I am เสมอนั่นคือพระองค์เป็นอยู่เสมอ นะไม่มีใครสร้างพระเจ้านะครับ และไม่มีใครที่สามารถกำจัดพระเจ้าได้เพราะพระองค์ทรงเป็นอยู่มาตั้งแต่อดีตไปจนถึงอนาคตตลอดกาลนิรันดร์นะไม่มีเริ่มต้นไม่มีจุดจบนะครับ พระเจ้าทรงมีพระนามว่าเราเป็น I am เห็นไหมครับพระเจ้าบอกโมเสสแล้วว่าเราเป็นได้ทรงใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านทั้งหลาย ต่อไปนะครับเราจะมาดูพระนามของพระเยซูบ้างพระเยซูก็ทรงเรียกตัวพระองค์เองว่าเราเป็นเช่นกัน เราดูยอห์นบทที่8ข้อ58นะครับ ยอห์นบทที่8ข้อ58พระเยซูตรัสกับพวกยิวที่พวกยิวสงสัยว่าว่าท่านอายุยังไม่ถึง50ปีและท่านเคยเห็นอับราฮัมหรือ พระเยซูตรัสกับพวกยิวเหล่านั้นในยอห์นบทที่8ข้อ58ว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่าก่อนอับราฮัมบังเกิดมานั้นเราเป็น ตรงนี้นะครับพระเยซูตรัสชัดเจนว่า ก่อนอับราฮัมได้ถือกำเนิด บังเกิดในที่นี้คือเกิดมาหรือออกมาจากท้องแม่เนี่ยก่อนที่อับราฮัมมีชีวิตขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ย พระองค์ทรงเป็นอยู่แล้วเห็นไหมครับพระเยซูทรงเป็นอยู่ ในฝ่ายวิญญาณคือพระองค์นั้นเป็นพระเจ้ามาตลอดกาลนิรันดร์ ดังนั้นพระเจ้าพระเยซูนั้นจึงเรียกพระองค์เองว่าเราเป็นพระองค์ใช้คำว่า I am เช่นกันนะครับแม้กระทั่งก่อนที่อับราฮัมเกิดมา ตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่ง คือพระเยซูมีพระนามเหมือนพระเยโฮวาห์ในพระคัมภีร์เดิมเหมือนในอพยพบทที่3ข้อ14ว่า I am นั่นคือเราเป็น ต่อไปเราไปดูบทที่18ครับยอห์นบทที่18ข้อ5ข้อ6และข้อ8ยอห์นบทที่18ข้อ5 มีคนมาจับพระเยซูนะครับ ในยอห์นบทที่ 18 ข้อ 5 บอกว่าเขาทูลตอบพระองค์ว่ามาหาเยซูชาวนาซาเรตพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราคือผู้นั้นแหละ ตรงนี้นะครับภาษาอังกฤษคือ I am he นะถ้าภาษาในภาษาอังกฤษฉบับ King James นั้น he นั้นเป็นตัวเอียงแปลว่าเป็นคำที่ผู้แปลใส่เข้ามาแปลว่าในภาษากรีกนะครับมีแค่คำว่าเหมือนมีคำว่าแค่คำว่า I am ไม่มีคำว่า he นะพระเยซูก็พูดถึงพระองค์เองอีกแล้วว่าเราคือผู้นั้นก็คือ I am นั่นเอง ยูดาสผู้ทรยศพระองค์ก็ยืนอยู่กับคนเหล่านั้นด้วย ตรงนี้นะครับมีคำว่า I am อยู่ก็คือเราเป็น ในข้อ 5 ต่อมาข้อ 6 เมื่อพระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่าเราคือผู้นั้นแหละเหมือนเดิมนะครับ I am และมีตัวเอียงว่า he ผู้แปลฉบับ King James ใส่คำว่า he ไว้ แต่เหมือนกันพระเยซูคือ I am เขาทั้งหลายได้ถอยหลังและล้มลงถึงดิน ในข้อ 8 พระเยซูตรัสตอบว่าเราบอกท่านแล้วว่าเราคือผู้นั้นเหมือนเดิมนะครับ I am he he เป็นตัวเอียง เหตุฉะนั้นถ้าต้องแสวงหาเราก็จงปล่อยคนเหล่านี้ไปเถิด ตรงนี้นะครับพระเยซูตรัส พระนามของพระองค์เอง3หนเลยในข้อ 5 I am ข้อ 6 I am และข้อ 8 I am คำว่า he เหมือนเดิมเป็นตัวเอียงที่ใส่เข้ามานะในภาษาอังกฤษจะเห็นนะครับถ้าไปเปิดดูฉบับ King James ภาษาอังกฤษนะ ดังนั้นนะครับเราเห็นแล้วว่าพระเยซูทรงมีพระนามว่า I am เหมือนกันกับพระเยโฮวาห์ในอพยพบทที่3ข้อ14เลย เพราะพระองค์นั้น ทั้งสองเนี่ยทั้งพระเยโฮวาห์และพระเยซูนะครับทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันพระองค์ทรงมีพระนามว่า I am เราเป็นเหมือนกันเป็นพระเจ้าองค์นิรันดร์เหมือนกันนะครับ ขอให้เรามั่นใจว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าเป็นองค์เดียวกันกับพระเยโฮวาห์พระเจ้าของโมเสส ขอพระคุณและสันติสุขสถิตอยู่กับพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่านนะครับ